เดี๋ยวเรามาดูนะครับขั้นตอนการชั่งน้ำหนักนะครับ นะวันนี้เราจะทำงานเร็วนิดนึงนะครับเพราะว่าเรามีประสบการณ์แล้วนะครับจากการ ชั่งน้ำหนักของ หมู่ที่1กับหมู่ที่3เมื่อวานเนี่ยนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยขวดเนี่ยมันจะมี2แบบนะครับมันจะมีขวดใส แล้วก็ขวดขุ่นนะครับ เห็นไหมครับ นะถ้าเกิดว่าท่านแยกมาเนี่ยนะ มันก็จะเป็นราคานะครับ นะเพราะราคามันอาจจะแตกต่างกันนะครับแต่ว่าท่านถ้าไม่แยกมาเนี่ยบางทีนะเราก็จะคละรวมเห็นไหมครับนะมันก็จะมีเศษกระป๋อง เนี่ยเข้ามาปนด้วยนะเดี๋ยวยังไงทางเราก็จะแยกให้กับท่านนะครับ นะเพื่อที่จะให้ท่านได้ไม่เสียสิทธิ์ในส่วนตรงนี้นะครับ นะแต่ว่ายังไงก็อยากจะรบกวนท่านแยกมาตั้งแต่บ้านนะครับจะได้ง่ายนะครับ นี่เห็นไหมเจ้าหน้าที่ของเราก็ทำงาน นะครับคัดแยกให้ท่านนะครับนี่นะครับแยกขวดขาวเห็นไหมครับ นะขวดขาวก็เอาไว้เฉพาะขวดขาวนะครับเดี๋ยวเราจะแยกขวด สีเขาเรียกว่าขวดขุ่นออกไปอีกนะครับ นะฮะ เนี่ยถ้าเป็น พลาสติกใสนะเราก็จะรวมกันนะครับใส่เข่งแล้วก็จะชั่งนะครับ นะการคัดแยกถือว่าเป็น เรื่องที่อยากจะให้พี่น้องประชาชนนะครับได้เข้าใจแล้วก็ได้ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในการคัดแยกขยะ นะเพื่อเกิดประโยชน์นะครับในการจำหน่ายเข้าธนาคารนะครับบางท่านถามว่า แล้ว ขยะมากน้อยขนาดไหนที่เอามาขาย1กิโลครับ1กิโล นะน้ำหนัก1กิโลนี่แค่ขวดเบียร์ 3-4 ขวดก็ได้แล้วนะครับนะไม่ยากนะครับ นะฮะนี่ก็คือบรรยากาศ ในตลาดนัดรีไซเคิลนะครับ นะ สินค้าที่รอการชั่งน้ำหนักนี้นะครับนี่ นะทั้งหมดที่จะมีคิวครับ มีคิวแล้วก็จะมีในส่วนของเห็นไหมฮะ มีชื่อ นะครับ นะฮะก็หลากหลายนะครับในส่วนของ ขยะนะครับ นะก็ล้วนแล้วแต่เป็นขยะที่ออกจาก ครัวเรือนทั้งหมดเลยนะครับ เห็นไหมฮะ นี่ นะครับมีทั้งกระติกน้ำร้อนกระติกน้ำเย็น โน้ตบุ๊กเนี่ยโน้ตบุ๊กตัวนี้นะเสียเนี่ยเราซื้อเครื่องละ100นะครับ นะเครื่องละ100 บาท นะครับนะพวกเศษเหล็ก กระป๋องเบียร์เนี่ยนะฮะนี่เป็นอลูมิเนียมนะครับนี่ก็ราคาแพงนะครับหนังสือเก่าๆเนี่ยขายได้หมดเลยนะครับเนี่ยลองคิดดูนะครับว่าขยะที่ออกจากครัวเรือนถ้าเกิดว่าไม่คัดแยกไม่นำเข้าโครงการนะครับนะทั้งหมดนี้บางทีก็อาจจะไปนะครับ อยู่ที่ถังขยะนะครับ แล้วก็ส่วนหนึ่งก็จะลงไปที่บ่อขยะนะครับ นะถ้าเกิดว่าเราไม่ช่วยกันนะครับบ่อขยะของเราก็จะเต็มครับ นะฮะถ้าบ่อขยะเต็มแล้วถามว่า คงไม่มีหมู่บ้านไหนที่อยากจะให้เราได้ขุด บ่อขยะอีกแล้วนะครับนะก็มาช่วยกันนะครับ นะมาขายขยะ รีไซเคิลนะครับนะแล้วก็สร้างสวัสดิการให้กับ พี่น้องนะครับนะในกรณีเกิดเสียชีวิตนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศส่วนหนึ่งนะครับที่รอนะครับรอการจำหน่ายนะครับ อ๋อ ท่านอาจารย์พิเนศครับสวัสดีครับท่าน อ๋อวันนี้ขออนุญาตสัมภาษณ์นิดนึงครับนำอะไรมาบ้างครับวันนี้ครับ
เอากระดาษแล้วก็ขวดน้ำครับ
อ๋อยังไม่ได้บัตรคิวนี่ท่าน
ยังครับยัง
อ๋อเดี๋ยวรอบัตรคิวใช่ไหมครับ
เอาไว้เดือนหน้าจะเยอะกว่านี้
โอ้โหนะนี่เพียงแค่เสี้ยวเดียวใช่ไหมท่าน
ครับ
เมื่อวานท่านอาจารย์จินดาก็ประมาณ2รถนะเมื่อวานเนี้ยนะครับนี่ก็คือส่วนหนึ่งนะครับของทาง ท่านครับผมครับขอบคุณมากนะครับนะฮะนี่ก็คือ ลูกค้าของเรานะครับนะมาร่วมโครงการธนาคารขยะรีไซเคิลนะครับนะบางท่านก็นำใส่รถกระบะมานะครับเห็นไหมฮะ มาร่วมกิจกรรมนะครับนะ ถึงจะเป็นกิจกรรมน้อยๆแต่มันก็สร้างคุณค่านะครับสร้างประโยชน์ให้กับชุมชนนะครับลดโลกร้อนไปด้วยนะครับ นี่ตอนนี้ของท่านอาจารย์พิเนศได้ลำดับที่เท่าไหร่ครับ ลำดับที่42นะท่านนะ นะครับนี่ก็คือท่านประธานสภาของเรานะครับวันนี้แปลงร่างมาเป็นนะครับนะคณะอนุกรรมการเก็บขยะให้กับเรานะครับนี่นะฮะ ก็ขออนุญาตเชิญชวนทุกท่านนะครับ นะฮะท่านที่อยู่ในโซนบ้านอื่นๆนะครับนะก็ให้ดูกำหนดการของเรานะครับเราได้มีการ ดำเนินการประกาศออกไปแล้วนะครับนะเพื่อที่จะให้สมาชิกแต่ละหมู่บ้านนะครับได้ขายขยะใกล้บ้านท่านนะครับบางหมู่บ้านก็รวม2บ้านบางหมู่บ้านก็แยกกันนะครับแล้วแต่ นะครับในส่วนของปริมาณขยะนะครับวันนี้มาเพียงแค่ หมู่เดียวนะครับ นะเดี๋ยวสัปดาห์ต่อไปก็จะไปโซนบ้านนาหนองบกบ้านม่วงเหล่าหลวงนะครับ คลิปนี้เอาเพียงเท่านี้กันก่อนครับผม สวัสดีครับผม